แบบอ้าวทำไมมันเป็นนี่วะแล้วมันแฝงแบบทำไมจะผสมที่จีน
อ่ะฮะ
แล้วแบบโอ้โหต้นกำเนิดมันก็โอ้โหคนละเรื่องเลย
เฮ้ย
เนี่ย
คือมึงเอากิมมิคของภาคต้นมาใช้นิดเดียวที่เหลือคือเฮียอะไรก็ไม่รู้โอ้โห
เนี่ยไอ้โอ้โหไปอยู่ในโปรเจคเตอร์นะโอ้อยู่ในยัอยู่ในกล่องโอเค
ลูก ไอเดียกูว่ามันดีนะแต่มันจะดีกว่าดีถ้ามึงแบบ เอาไปเล่นกับอย่างอื่นอะ
เช่น
ทำให้แบบว่าผีมันมีที่มาที่ไปแล้วก็เนื้อหามันเบื้องลึกกว่านี้ไม่ใช่แบบเอาอะไรที่แบบว่ามึงมีอยู่แล้วมาทำอีกอะ
อืม อืมแล้วไปแกะยันแล้วกูอยากรู้ไอ้พระเอกคนแรกมึงนึกไงไปแกะยัน
ซนไง
ไปแกะยัน หงอ
แม่งซนไอ้เหี้ยแบบ มึงไปแกะยันแบบคือทุกเรื่องเลยอะ เกี่ยวกับหนังผีอะคือแม่งต้องมีคนที่มันซน
แกะยันแล้วแบบเป็นไงแล้วผีไม่มีอะไรเข้าโปรเจคเตอร์
เออ
แล้วกูอยากรู้ไอ้เด็กมึงทำไมมึงต้องถือโปรเจคเตอร์ไป
กูไม่เข้าใจเหมือนกัน
มึงไปซื้อไปขายแล้วแบบ เออแล้วไอ้คนขายนี่มันมีวิชาอยู่ใช่ไหมทำไมมึงไม่ปราบวะมันก็บอกอยู่ในเรื่องว่ามึงมีวิชา
อ่าฮะ ใช่
มึงไม่ปราบวะ
มึงปราบมึงผนึกมึงทำยังไงก็ได้
แล้วมึงเอาไปขายแล้วแบบฮะ
เออ
ฮะแบบฮะเลยอะ แล้วอะไรวะน้องสาวแบบโอ้น้องสาว น้องสาวกินไอ้นี่ กินผม จ้ะ
อร่อยแหละ
อืม
คงอร่อยแล้ว
แล้วคือ อืม เลยพระเอกเจอโอ้ยพระเอ้ยเธอเป็นคนญี่ปุ่นไม่ใช่ที่แล้วเธอเป็นคนปลดปล่อยฉันฉันซึ้งใจว่าคือ
เออ
นี่กูอ่านการ์ตูนแก๊กอยู่มั้ยเนี่ยการ์ตูนแก๊กแบบแปลแบบแปล
คงงั้นแหละ
โอ้แล้วแบบอะไรสุดท้ายตอนจบพี่สาวเป็นตัวร้ายแล้วผ่านไปแล้วจบ
เออ
เหี้ยอะไรเนี่ย หนังเหี้ย
ทำได้เฮี้ยมากเอาจริง เป็นผีอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับซาดาโกะเหอะเจ๋งกว่าเยอะเลย
เออ โอ้ยมันเหนื่อยไปนี่แล้วมึงก็ตัดไอ้ตรงนิยายไปด้วยนะแบบ เออมึงทำหนังรักฟันแบบแต่แรกก็จบแล้ว
เออไม่ไม่ไม่ไอ นิยายอ่ะนิยายอ่ะเอาจริงนะคือมันต้องมีการปูมาก่อนว่าสวัสดีครับผมจะมาแบบเอานิยายมาให้คุณดูนะครับแล้วจากนั้นแม่งก็เข้าเรื่องอืม แล้วมันจะหลอนกว่านี้เว้ยว่าอะไรรู้ไหมไอคนที่มันเอานิยายมาแต่งมาเขียนน่ะเสือกเป็นคนในเหตุการณ์จริงๆ
อืม
based on true story อะไรเงี้ยกูว่าแม่งอื้อหือความหลอนเพิ่มระดับอุลตร้าแน่นอน
อืม อืมแล้วอาจจะตัดจบแบบอ้าวไอคนที่มาอย่างนี้กูมันหายไป
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ย หรือแบบอ่านจบแล้วแบบผีมาหลอกเงี้ยอ่ะ
อ่าใช่เลย
แต่เหี้ยนี่คือไม่มี foreshadow อะไรมาก่อน
อ่าฮะ
แล้วมาตอนจบตัดจบแบบโอ้นิยายคุณก็สนุกดีนะแต่เออฉันไม่เอาปวด
เออใช่
แล้วแบบ แรกกู
ฮะ
ก็เอะใจแล้วตั้งแต่ผีมาทำกับข้าวเอ๊ะทำไมมันต้อง ทำไมโหซาโกะหน้าสวยเชียว กูดูแบบกูดูแบบกูก็คิดแบบกูคิดในใจเอ้ยมันจะหลอกพอแต่เขาอาจจะ แบบ ให้มันวางใจก่อนแล้วก็หลอกฆ่าตายอย่างนี้เปล่าวะก็ไม่ใช่
อ่า
งง
เหมือนดีอ่ะแต่ก็ไม่ดีขนาดนั้น องค์ประกอบมันนะ
คือแบบกูนี่แบบป้าพูดได้ไหมอ่ะ
เอาก็พูดเลย
เป็นเหี้ยอะไร โอ้โหหนังเป็นหนังเหี้ย
คือกาก กากมากแค่นั้นแหละกากเฮี้ย
ถ้าเป็นสำหรับคนเขียนนิยายนี่คือเหี้ย
ๆไม่ทุกสาขาเลยทำหนังเขียนบทแต่งนิยายขอร้องล่ะอย่าได้มีเฮียอะไรแบบนี้อีกเลยนะ
มีคนจีนเอาไปทำก็แบบโอ้จีนโอ้จีนยังอุตส่าห์เอาซาดาโกะนะ
เอาผีตัวเองทำก็ได้ไม่มีใครว่าหรอก
แล้วมึงเปลี่ยนเอาชื่อเข้ามาเฉยๆไม่ได้เอา
อ่ะฮะ
นะ
เออ
จีนมันก็เป็นแบบซาดาโกะไม่ได้อยู่ตกบ่อน้ำทำไมตกบ่อน้ำมันดราม่าไปหรือมันก็ไม่ทำ
ใช่ดราม่าไป
แล้วออกมาโอ้ออกมาสวย สวยแล้วพี่สาวตัวร้าย พี่สาวฆ่าน้องก็นิดเดียว
ใช่
อะไร อย่างนี้ เชื่อเลย
กากมาก
อืม
การผจญภัยของกูยังสนุกกว่าเลยว่ะเจเอาจริง
จริง
ผจญภัยขอให้มีเพื่อนพากันท่องไปในโลกกว้าง ใช่ครับไปดูAdventure Time สักสามรอบให้แบบลืมอะไรเลอะเทอะนี้ดีกว่า
เออ
Weak Poison มา โอเค
แล้วมี เมื่อวานไปดูมันมีตัวอย่างพี่นาคสองโอ้ เนาะเป็นพี่นาคสามสาม
ตัวอย่างอะไรนะ
ตัวอย่างพี่นาคสาม
อ๋ออ่าฮะอ๋อดูละ
เป็นไงโอ้พญานาคเขาผีเป็นพญานาคใช่ผีเปล่าวะ
จริงๆในความคิดกูคือ มันรูปมันจะกึ่งกึ่งอ่ะ ผีก็ไม่ใช่นาคก็ไม่เชิง
มันคือตัวอะไร
เป็นไปได้ว่าเป็นถ้าในความคิดกูคือเป็นพญานาคแต่ว่าคือร่างมาเป็นสภาพแบบตัวเองก่อนตายได้อ่ะเออ
แล้วไม่ โอ้คือแค้นแบบไม่ได้บวชอย่างนั้นเหรอหรือยังไง
กูว่าน่าจะแบบนั่นแหละมึงรักของกูไปเอาของกูคืนมาคือมึงหวงของอ่ะ
ของคืออะไรวะของชุดไอ้นี่เหรอ
ไอ้กำไลเท้านาค
อ๋อ
เออ
อืมแล้ว
มันน่าจะปูตั้งแต่ภาคสองแล้ว
อืมแต่ภาคสองไม่เกี่ยวกับเชื้อโรคอะไรปิ๊ง
ไอ้นี้ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแบบเนาะ แล้วแบบเนาะแล้วคือแบบ ภาคแรกก็เออเออพี่นาคแล้วก็เกี่ยวกับนาคนะภาคสองเป็นผีพระนะมันเป็นนาคนะเออนะ
อ่าฮะ
แล้วสมมติมีภาคสี่จะเป็นอะไร
แม่งคงจะเป็นระดับมหากาพย์อเวนเจอร์เลยละมั้ง
อืมเนาะเนาะ เออแล้วกูจ่ายเงินไปแล้วนะโอเคนะ
อ่าฮะ
จ่ายไป190เลยไม่มีเศษ
อ่า
แล้วกูเพิ่งจัดไอ้นี่มาเสียไอ้นี่มากเลยที่ลูกชิ้นแกทีแรกกูกะจะซื้อฟอร์เชียน
อ่าแกทำไมนะ
กูกะจะซื้อฟอร์เชียนที่แกไง
อ่า
แต่แม่มีแบบงานด่วนมันก็ต้องใช้เงินกูก็เลยขอโทษที่แกเลยแบบไอ้เนี่ยเออ
อ่า
แล้วแบบพอเงินกูไม่ถึงนั้นกูก็เลยอาจ่าย
อือฮึ
ส่วนก็ไปซื้อ อืมไปซื้อไอ้กับตะเข็บสูตรมา
อ๋อเหรอ โมเดลอะไรของอะไร
SHF
อืม
แล้ว อ่ากูพูดอย่างแหม่เนาะเนื้อจะเพิ่ม detail สายไฟไปด้วยนะเดี๋ยวกูเอาให้ดู
อ่าฮะ
นี่กูไปเจอรูปนี้มาแหม กูมองไงมันจะลกเหลือเกิน เนี่ยในสื่อบันเทิงเนี่ย นี่
อ่าฮะ
นี่นี่ เนี่ยแหมยุบยับเหลือเกิน
ก็สมก็เป็นชุดที่แบบว่ากลับด้านออกมานะมันเป็นแผงวงจร
อืมแล้วพอกูไปย้อนดูใหม่อ๋อมันขยับตาไม่ได้
อ่าฮะ
เนี่ยแล้วกูแบบกูคิดเลยเอ๊ะตอนสู้กับอิเล็กโตรอะไรเงี้ยมันไม่เสียหายเลยนะ
จะบอกว่ามันกันไฟได้เหรอ
ไม่คือสายไอ้มันอยู่ข้างนอกเลยนะ
เออกูก็งงเหมือนกันว่ามันแบบสายอยู่ข้างนอกแล้วมันแบบกันได้ยังไง
อืมแล้วแบบมึงเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยสายมันไม่ลงไม่ขาดเลยบ้างเหรอวะ
กูมองว่าอาจจะแบบมันไม่ได้ยาวเกะกะเกินไปหรอมั้ง
เออ
มันคงไม่ยาวไม่เกะกะมากไปหรอก
อ๋อมันเอาไอ้นี่ด้วยนี่หว่ามาเอาเทปมาพันด้วย
อืมถ้ามึงลองไม่พันเทปดิคิดว่าไง
แต่เทปมันมาเอาไว้ปิดโทรศัพท์ไงกูก็เลยแบบ
โคตรแบบจะว่าไงดี original เลย แบบ
แล้วคือ ไอ้อะไรนะมึงอย่าเรียกแต่แองโกสูตรมึงต้องบอกว่า กับเก็บสูตร
อ่าฮะ
อืมสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ปูม headshot เอ้ย
มีอะไร
คน นักรบสมัยยุคกลางหรือแฟนตาซีโบราณนี่เขาจะใช้แบบว่าอะไรนะ โอ้โอ้โอ้อะไรวะเขาจะใช้แบบว่าเวทมนต์กับดาบหอกโล่แล้วก็อาวุธโบราณใช่ไหมแต่กูไม่ใช่วะ
เออ ใช่แล้วเหรอ
เฮ้อเฮ้อดูในไลฟ์เองแล้วกัน อย่างเจ๋ง
เออ
มีแค่นี้ก็สู้ได้แล้ว ฮ่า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 
มา
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้นี่คือช่วงที่เราจะคุยไปเรื่อยครับ
สวัสดีนะ
เมื่อกี้ก็ คุยเรื่อง Spider-Man No Way Home ครับ ชุด กับตะเข็บครับ นั่นแหละครับ
กลับไปเก็บสูตร
หนังก็ออก หนังก็ออกโรงมาตั้งไม่ดิ ยังไม่ออกปะ
ยังอยู่แล้วยังมีอยู่แล้วไปดูนะ
แสดงว่าแม่งเข้าโรงนานจัดตั้งแต่แบบว่าก่อนที่ โอ้โห
ไม่ มันมีขึ้นข้างบนด้วยโอ้หนังเข้าชิงออสการ์เนาะ
อ๋อแต่ก็ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้
เลยฉายยาวไง เข้าชิงยังไม่ประกาศไม่ใช่เหรอ
ยังเอ้ยเอ้ยเฮียตกใจหมดนึกว่าผีวีน
เข้าชิงออสการ์แกน่าจะได้ออสการ์
อยากได้กันเหรอเอาไปเลยฉันเอาออสการ์ไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
อืม
นี่กูควรจะไปที่ไหนวะเนี่ยพระเจ้าช่วยทางเดินวกวนเหลือเกิน
อืม ถามหน่อยไอ้
ระเบิด
Darksaber นี่คือ มันคือ มันก็เหมือนกับ lightsaber ใช่ไหม
มันคือ lightsaber แต่เป็นกรรมวิธีต่างกันเออตายซะเวนเลย
กูงงว่าอย่างหนึ่งคือไอ้
อ่ะฮะ
Darksaber มันฟันเกาะแมนดาโลใช่ไหมเข้า
เกาะแมนดาลอเรียนมันเป็นเหล็กที่สามารถดูดซับพลังงานได้อะ
อืม
คิดว่าน่าจะคล้ายๆกับไอ้เกาะของดาร์ธเวเดอร์ที่ lightsaber ก็ฟันไม่เข้าเหมือนกัน
อืม
ถามว่าทำไมกูรู้ไม่ใช่อะไรหรอกกูไปดูคลิปหลายช่องมา
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะแมนดาลอเรียนแต่กูยังไม่ได้ว่างดูไง
แมนดอ
ก็หนุกดี
อืม ยูโกกุล
ชอบนอนใช่ไหม
นะ
ชอบนอนไหม
ไม่ได้ชอบมาก
อุ้ยระเบิดเพลิง
ตอนเคลื่อนไหวก็เป็นแบบหุ่นนะหุ่นนะโอ้เป็นหุ่นนะหุ่นหุ่นอ๋อหุ่น
อ่ะฮะอุ้ยสวย อู้ Enchanted เอ้ย Enchanter เยีย
นะอะไรอันชันเต็ดอะไรจะไปทองคำแรกนี่
ไม่ใช่ Enchant ก็อัปเกรดอาวุธไง
อืม
อัปเกรดอะไรดีวะ โอ้โหอัปเกรดขวานตัดไม้โง่ๆเนี่ยนะ โอ้ให้ตายดิ
ก็มนุษย์ดาบเทวดา
เฮ้ยเอาดะขวานแล้วก็บวก stat ไฟฟ้าเออขวานฟ้าได้แล้วเออ
หน้าบันด้วย
ขวานฟ้าแล้วก็ Greater Soul Gem ได้ไหมได้ว่ะเอ้ยได้ขวานฟ้าว่ะ ขวานฟ้า ไม่น่าดำแล้วหำดำดีกว่า ส่วนมีด
อืม
มีด enchant เอา damage อะไรดี
คอนโทร
damage ไฟแล้วกัน
อืม
เอ้ย damage ลมดีกว่าจะได้แทงเร็วๆ เราเน้นจ้วงแทงนะฮะ เจ้าไป
อืม
นิยายก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยครับวาดรูปอยู่
เออไอ้นี่ก็แบบโลไปดูเมื่อวานมีตัวอย่างมอเบียสภาคไทยมา
ง่ายๆอ่าฮะ
คนภาคเป็นใครทุกนี้
ใคร
คนที่ภาคสตาร์ลอร์ที่คนที่ภาคสตาร์ลอร์ภาคเป็นมอเบียส
ฮะ ชื่อพี่เลยวะพี่คมอะนะโอ้ โอเคก็ได้แหละ
เออ
น่าสนใจ นี่ไง
จริงๆแล้วเออ
มีขวานเลยกูมีขวานนะมีปืนไม่กลัว
ไอ้ก็มอเบียส ชื่อ มอเบียส I am back แล้วมี หนังไทยเข้าไอ้เนี่ยภาพหวาด
ฮะ
ภาพหวาด
มันคืออะไรวะ
ก็ภาพหวาดก็หนังผีกับรูปภาพ
เหรออืม
หนังไทย
อ่าฮะอุ้ยอุ้ยผีอ้าวเอาเคียแม่ง
เออนี่แค่คุณเล่นหนังเกี่ยวกับอะไรภาพผีสิงอ่ะนะ
อ่าฮะ
หวาดหวาดนี่ก็มาจากหวาดกลัวก็เป็นภาพหวาด
อ่าฮะ
อืม แล้วแบบเนาะหนังเกี่ยวกับภาพผีมันก็มีอะไรบ้างอะเรา ไม่ค่อยเห็นมันหรือยังไง
ก็ไม่ค่อยเห็นจริงๆนั่นแหละ
ส่วนใหญ่ก็มีแต่อะไรวะมีแต่ตู้ผี
อ่าฮะ
อะไรวะ มีอะไรวะเออเทปผี บ้านผ
เอพี
ี
ใช่
อะไรวะ กระจกผี